มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ญาญ่าโพสต์ภาพสวีทวาเลนไทน์แต่กลับโดนโฟกัสที่ชุดค่ะ หลายคนคงรู้จักอย่างดีสำหรับสาวญาญ่าอุรัสยาที่มักจะมีภาพหวานๆแล้วก็โมเมนต์หวานๆกับแฟนหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะมาให้ชมกันอยู่เสมอนะคะ และหลายคนก็มักจะลุ้นว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นะคะ ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาเชียร์กันสนั่นเลยค่ะ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันอีกครั้งนะคะ หลังญาญ่าเองได้โพสต์ภาพสุดหวานในคืนวันวาเลนไทน์กับณเดชน์ แต่ว่างานนี้ชาวโซเชียลกลับโฟกัสที่ชุดของญาญ่าที่ใส่มานะคะ ญาญ่าโพสต์ภาพสวีทหวานวันวาเลนไทน์แต่ว่ากลับโดนโฟกัสที่ชุดค่ะ วาเลนไทน์นี้หวานมากจริงๆนะคะสำหรับญาญ่าแล้วก็ณเดชน์ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ